สวัสดีค่ะ ฉันพร้อมที่จะตกนรกแล้วค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ทางนี้ค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
นี่คุณ ผมขอให้คุณกดให้ผมขึ้นสวรรค์
เสียใจด้วยนะคะ เชิญด้านนี้ค่ะ
คุณจะตัดสินอะไรอะ ดูยศผมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ความดีของฉันพอจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ผมไม่มีอะไรจะขอ คุณตัดสินได้เลย
เสียใจด้วยนะคะ เชิญค่ะ
โอเค ผมจะไม่ยอมลงคนเดียวแน่นอน ผมจะพาคนที่เกี่ยวข้องไปด้วย
ที่นี่ที่ไหนอะผมไม่รู้ ผมมาที่นี่ได้ยังไง ผมไม่รู้
เชิญด้านนี้ค่ะ
คุณจะให้ผมไปที่ไหนอะผมไม่รู้ ผมไม่ไปนะ แต่ผมมีนาฬิกาเพื่อนอะเอาไหม ผมให้
ไม่เอาค่ะ